ป้าดอยขึ้นมา ความคิดเพิ่น เครื่องเพิ่นใส่ต้นหอมผักชี ใส่รสดี ใส่หยัง ใส่หมู โอ้ แซ่บอยู่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนัว ต้มเส้นเพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่แม่กินได้ลูก ก็สิว่าจั่งซี้ เพราะว่ามันมีเส้นก๋วยเตี๋ยว ย่องเพิ่น ย่องเพิ่นจักหน่อย ว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัว มื้อหลังเพิ่นจะเฮ็ดให้กินอีก ย่องใส่ลูก ฮ้ายหลายก็สิบ่เฮ็ด ฮ้ายหลายก็สิบ่เฮ็ดให้กิน ลางเทื่อก็ฮ้าย ลางเทื่อก็เว้าดีนั่นแหละ แม่ลูกก็เป็นจั่งซั้นแหละพี่น้อง ว่ามันเบิดแล้ว บ่ทันเบิดอยู่ ยังบ่เบิดอยู่เด้อพี่น้อง ยังบ่เบิดอยู่เด้อ หม้อต้มเส้นเพิ่นนั่นละ สิล้างก่อน นี่ก็คันแม่นว่าไปเซเว่นก็สิไปซื้อข้าวเหนียวมาม่าไว้ มารอลูกสาวไว้ พ่อใหญ่ลาวสิไปบ่เซเว่น ลาวได้ไข่กับอันขนมปังแล้ว แล้วย้านลาวบ่ไปอยู่ คันลาวได้ไข่กับขนมปังลาวบ่ไปเด้ ลาวได้แนวกินลาวล่ะ ลาวเดินซื้อมาละมื้อเช้า มื้อแลงพุ้นละ มื้อนี้ก็ต้องได้ไปละเซเว่นลาว สองสามมื้อไปเซเว่นเทื่อนึง สองสามมื้อไป ลางเทื่อบ่ฮอดสามมื้อซ้ำ สองมื้อ มื้อเว้นมื้อ ไปซื้อข้าวเหนียวมาม่าไว้ โอ้ ข้าวเหนียวเมื่อวานนี่กินแซ่บอีหลีพี่น้อง ข้าวเหนียวอ่อน ข้าวเหนียวใหม่ คันเป็นข้าวเหนียวใหม่ คันเฮานึ่งก็คือเว้าแหละ ข้าวมันแซ่บ มันอ่อน กินจั่งใดก็แซ่บหั้นนะทุกคนนะ เออ มันเป็นจั่งซั้นเด้ คนเฮา ข้าวมันอ่อน มันแซ่บ เฮาก็กินข้าวแซ่บ เฮาก็กินได้หลาย มันก็เป็นเรื่องปกตินั่นล่ะทุกคนค่ะ คันข้าวแข็งก็บ่อยากแล้วเนาะ คันข้าวแข็งหลายก็บ่อยากกินฮอดข้าวพู้นแหละ อีหลีพี่น้องนะ เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ ข้าวแข็งหลาย คันบ่หิวอีหลีก็บ่กินพู้นแหละ คนเฮาเป็นจั่งซั้นเด้ แต่เฮาก็บ่ได้ติข้าวติน้ำดอก พูดถึงข้าวแข็ง คันแข็งหลาย เวลาเฮากิน เฮาก็บ่อยากกินพู้นแหละ ข้าวแข็ง เฮาก็อยากกินข้าวอ่อนพู้นแหละ แม่นบ่พี่น้อง เออ อยากกินแนวมันแซ่บพู้นแหละ พูดถึงก็ได้ ข้าวอ่อนกินจั่งใดก็แซ่บ บ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียว บ่ว่าสิเป็นข้าวสวยก็ได้ คันอ่อนนิ่มเป็นเม็ดเลี่ยมสวย มันอยากโลดข้าว คนเฮามันก็อยากกินข้าวตั๊ว อยากกินข้าวกินน้ำตั๊ว บัดนี้มันอ่อน เป็นจั่งซั้นล่ะ เว้าหลักความเป็นจริงแล้วก็ได้ เป็นนำข้าวนำน้ำเฮา วานสาวเดือนกินข้าวเหนียวไปกับลูกสาวเบิดติ๊บนะ นุ้ยน้อยก็สิเว้า นุ้ยน้อยก็บ่ค่อยกินข้าว ระยะหลังมานี่ก็ลูกสาวก็น้ำหนักลด ก็เป็นห่วงเพิ่น เมื่อวานนี่ก็ย่องเพิ่นกินข้าวกับปลากระป๋อง ข้าวมันอ่อนมันนิ่ม เพิ่นก็เลยได้กินหลายจักหน่อย ก็ย่องเพิ่นกินข้าวเมื่อวานนี่ เพิ่นก็กินบักหลาย นุ้ยน้อยก็ได้ ที่ไว้สากไว้ครก มากวาดบัดนี้ กวาดแล้วก็สิถู กวาดแล้วก็สิถูแล้วบัดนี้